พอแล้วไหม แปด ปี แห่งการปล้นความเจริญของประเทศชาติ ไร้ประสิทธิภาพในการบริหาร แปด ปีที่ทำให้โอกาสของพี่น้องริบหรี่ลงไปเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องคิดว่าพอได้แล้ว มาร่วมมือกัน ซ่อมและสร้างประเทศด้วยกันใหม่อีกครั้ง มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันกับเรา เพื่อออกไปสู้กับอำนาจเถื่อน ด้วยพลังที่เข้มแข็ง พลังของครอบครัวเพื่อไทย พลังเดียวที่จะสามารถคืนอำนาจเพื่อเป็นของพี่น้องประชาชน การสมัครสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยทำได้ด้วยดังนี้ เพิ่มพรรคเพื่อไทยใน ไลน์ พิมพ์ แอท เพื่อไทย หรือสแกน คิว อาร์ Code เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของไลน์พรรคเพื่อไทย ให้กดที่เมนู จากนั้นกดที่คำว่าสมัครเลย กรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน แล้วกดดำเนินการต่อ ระบบจะนำท่านเข้าสู่การกรอกข้อมูลส่วนตัว ในขั้นตอนนี้ควรระบุให้ครบถ้วน ทั้งชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว กดเลือกแคนดิเดตที่คุณชื่นชอบ โดยดูจากคุณสมบัติของแคนดิเดตแต่ละคน ทั้งคนรุ่นใหม่ ผู้บริหารระดับสูง หรือข้าราชการระดับสูง ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของท่าน และเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับคือข้อมูลข่าวสารต่างๆของพรรค รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของพรรค การเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย คือการแสดงจุดยืนร่วมกับเรา ว่าคุณคือคนไทยที่อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลง ก้าวหน้า มีเศรษฐกิจที่ดี และมีโอกาสในการทำมาหากิน และชีวิตที่ดีอย่างที่เคยเป็นมา ชวนคนใกล้ชิดให้มาร่วมกันเป็นครอบครัวเพื่อไทย ให้ถล่มทลาย เพื่อจุดหมายเดียวกัน และหัวใจเดียวกัน ส่งเสียงดังๆ ให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้จากพวกเรา พลังของเรา และพลังของครอบครัวเพื่อไทย